สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลี่ยมงานเลนส์ใสนะครับ อ่า อันนี้นะครับจะเป็นเหรียญเสมานะครับ ผมจะเข้าแกนนะครับ อ่า ที่มีความหนา แปด มิลนะครับ นี่นะครับ เราก็ไปตัดแกนกลางเลยนะครับ วาดตามทรงเหรียญนะครับ แล้วก็ เจาะรูด้านในนะครับ แต่งให้พระเกือบลงไปได้นะครับ แล้วก็นำไปเข้าแกนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เตรียมไปตัดแผ่นเลนส์นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นอะคริลิก ที่มีความหนา แปด มิลนะครับ ผมจะมาทำเป็นหน้าเลนส์นะครับ ก็ใช้นะครับ หนังยางรัดนะครับ สังเกตนะครับ ตรงกลางแกนนะครับ ทั้งสองด้านผมจะบากเข้าไปนะครับ ใช้หินเจียบากเข้าไปเพื่อใช้หนังยางรัดนะครับ หนังยางวงเล็กนะครับ รัดแค่สองทบก็พอนะครับ ถ้ารัดแน่นเกินไปน้ำยาก็จะเข้ายากนะครับ อันนี้ก็พอดีพอดีนะครับ เสียบใบมีดบนล่างนะครับ ก็พยายามไล่เติมน้ำยานะครับ จากด้านล่างนะครับ เข้าไปหาด้านบนนะครับ อย่าเพิ่งให้น้ำยาชนกันนะครับ ไม่งั้นน้ำยาจะเดือดนะครับ ตอนเราใช้แคมหนีบนะครับ ผมจะใช้แผ่นอะคริลิกหนึ่งมิลนะครับ รองด้านหลังองค์พระนะครับ ไม่ให้ ตัวแคมนะครับ ไปสัมผัสกับเหรียญนะครับ หลังจากนั้นก็มาจบด้านบนนะครับ ค่อยๆแง้มใบมีดนะครับ ทีละนิดนะครับ แล้วก็ค่อยชักออกนะครับ แล้วก็หนีบ ได้ตามปกตินะครับ ผมจะใช้ตัวหนีบแค่สองตัวนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักนะครับ ค่อยเอาใบมีดออกก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาเติมน้ำยาที่หลังเอาก็ได้นะครับ อ่าทำแบบนี้นะครับผม เหลือช่องว่างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาเข้าไป แล้วก็หนีบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเตรียมตัด แผ่นอะคริลิก อ่าด้านหลังผมจะใช้เป็นหลังเรียบนะครับ ก็ อ่าจะไม่ต้องการความนูนนะครับ ไม่ต้องการความขยายนะครับ ก็เลยใช้แผ่นอะคริลิกแค่ สองจุดห้า นะครับ เสียบใบมีดเหมือนเดิมนะครับ บนล่างนะครับ ใช้หนังยางรัดตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เดินน้ำยานะครับ ไต่ระดับเข้าไปนะครับ จน น้ำยานะครับ จะชนกันนะครับ แล้วก็หนีบเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาจบทีเดียวนะครับ ทำแบบเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับ ขยับใบมีดออกมานะครับ อ่าทีนี้ก็ เตรียมมาจบด้านบนนะครับ ค่อยๆขยับใบมีดนะครับ นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ น้ำยาก็จะเกือบๆเต็มนะครับ ค่อยๆปล่อยน้ำยาเข้าไปนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ ก็ขยับใบมีดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีช่องในการเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ก็เติมได้เลยนะครับ นิดเดียวก็เต็มนะครับ ทีนี้ก็รีบหนีบได้เลยครับ ก็เสร็จนะครับ เดินน้ำยาทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็ อ่าทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แล้วก็เตรียมแต่งนะครับ แผ่นหน้าเลนนะครับ จะเป็นตัวกะเกณฑ์ให้เรานะครับ อ่าช่วย เป็นแนวนะครับ ให้เราวาดหูบัวนะครับ ว่าจะวาดระดับไหนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วาดหูบัวตรงจั่วที่เรา อ่าทำแหลมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ อ่าค่อยมาใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยนะครับ ตามขอบเลนนี่นะครับ นี่นะครับเลื่อยตามขอบเลยนะครับ นี่นะครับเลื่อยออกมาแล้วนะครับ ก็ไปเจียแต่งนะครับ ให้ slope นะครับ แล้วก็แต่งด้วยตะไบนะครับ เหลาหูบัวนะครับ ขัดกระดาษทรายให้เรียบร้อยนะครับ นำไปปัดเงานะครับ ทีนี้ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้หน้าเลนส์แปดมิลนะครับ ขยายนะครับ เป็นเลนส์ขยายแปดมิลนะครับ ทีนี้อยู่ที่เราเลือกนะครับ จะใช้แผ่นสีอะไรก็ได้นะครับ เป็นแกนกลางนะครับ จะใช้แผ่นซ้อนก็ได้นะครับ เป็นสีวินเทจ จะแซมสีขาวไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ โอเคครับผมขอฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ